แต่ว่ามาข้อนี่ พงใดมันติด จำแล้วมันติด ป้าลำไปนะ โอ้เนาะเอา อ่าข้อสิข้อเวียงไปบ่เป็นค่อย อ่าเด้อ
เจ็บแล้วบ่ได้
เฮ้ยเนาะ
ขอบใจ
แซ่บบ่ ฮ่าจำแซ่บหลายแล้วใครแน่เนาะมื้อหน้าสิช่วยบ่แซ่บแล้วเท่านี้บ่
มื้อนี้โจ้ก่อนบ่
อือหือ อือหือ อือหือ
จังกินบ่เบิดยังเว้าบ่ได้
อ๋อโถน้องพี่น้องเนาะ โพดโพ ต้นกุงใหญ่ต้นกุงยักษ์พี่น้องเอ้ย
ไม่แป้นเนาะ
ไม่เป็ดนี่หัวเจ้าว่าได้จักอ่าเป็นร้อย หรือว่าหกเจ็ดสิบแผ่น
แล้วมองนั่นแล้วความมันได้สองตับเด้
นะบัดก้านกิ่งเพิ่นกระทำอยู่ต้นหนึ่งแหละ
แม่น
ป๊าดโถ
ไม่อันนั้นมันก็ได้
ตรงนี้พี่น้องเนาะ หนึ่งต้น สองต้น
ยันแต่มันกล
สามต้นปอสามต้นในกกเดียว
แต่มันบกลคักเห็ดไม่เป็นแน่
ได้ได้แมตหนึ่งอันความความกว้างหน้ามันเนาะ จะบกลัว
ทำบ่ได้ก็มองเต้าอุ่น
โอ้โธ่ อีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้อันหน้าน้องป่าเพิ่นบ่นี่ แม่นบ่ เพราะว่ามื้อนั้นลงมาสอนลูกหวกอยู่นี่พี่น้องเนาะลูกเอ่อลงมาสอนป่าสอนหยังกับเรา ป้าโธ่ เจ้าเจ้ามาอยู่นี่กัน ได้จักปีละเจ้าอันมาผ่านมาเห็นแท่นี้โอเมนฮอดแล้วบ่สองร้อยปี
โอ้ แล้ว คุณแล้วมองมัน
เนาะ
แต่แต่ยาวแล้วประมาณ
เอาสมมติว่า
แล้วเกิดมาเห็นรถอะไรล่ะ
สมมติว่าพ่อเนาะสมมติว่ารุ่นพ่อสินะรุ่นพ่อกะหกเจ็ดสิบแล้ว
แม่น
บัดนี้บอต้าเชื่อว่า รุ่นพ่อนี่ก็มันก็ใหญ่เติบแล้วต้นไม้อันนี้ใหญ่เติบแล้ว พอบอต้าเห็นต้นโพในวัด
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมานี่ก็เห็นใหญ่แบบสั้นโลดสินะ บัดนี้มันก็ยังบ่ได้เป็นหยังอยู่จังว่าจะป้า
เขาเขาก็บ่ยอมมักเห็นทันอันนี้ใช่
อันนี้ได้
แม่น
โอ้
คือเขาจะคอยเที่ยวเห็นมันเป็นนะ
เนาะ ต้นกุงใหญ่พี่น้องเอ้ยต้นกุง ยักษ์ ไปจ้ะไปเวียกเฮาพู้นแหละบาดนี้ อ๋อโธ่ อันนี้สิพากันไปเอามาข้อพี่น้องเอ้ย กินแบบมันรู้สึกว่าบ่อิ่มท้องหรือมันอยากฮ้อนๆท้องหรือว่า
กินมันมันบ่กินบ่ กินบ่อิ่มนี่มันเดี๋ยวตายตาย
มันอ่ามันบ่แน่นบ่
มันแห้งกินแล้วมันอิ่มเลย
ท้องท้องมันโล่งเนาะ เอาหัวแรกก็ลืมสบายดีจักตะนมเนาะเอาโอ้ เนาะโอ้ยบ่ได้พากันเว้าพี่น้องเอ้ย เอาเนาะก่อนอื่นทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศสามโมงแรงเนาะก็สิพากันมาเอามาข้อเมื่อกินส้มก่อน ยังว่าอยู่เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเฮือนตะนุ่มแล้วก็โอ้จังใดก็ขอบมกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะที่มิ่นแลกอ่าความคิดความเห็นกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย บ่ตาก็จักสิว่าจังใดเนาะก็แล้วแต่ อ่าผู้เพิ่นชดเพิ่นช่วยแล้วว่ะ จังใดทั้งนั้นคือ กระเดวกระเดวยุ่มรถไถนะค่าบ่ฮะ
มันกินคัน
ทั้งนี้นี่ป้าโทษมันเป็นตายแบบ อ่า มันต้องดำช่วงยามฝนตกลิ้นตัวนี่
เพิ่นมันเพิ่นดูดเขา
ฮะ
มันเพิ่นดูดเขาจักเพิ่น
เออหน้าไฟทาง
เพราะว่า นั่นกับน้องเพิ่น
อันนั้นอันนั้นหน้าไฟใช่ผู้เพิ่นดำเพิ่นปั๊มเขาอย่างเขาอย่าง
นั่นน่ะบ่
เนอะ
น้าเพียงนี้
โอ้ เอาผมเป็นต้นข้อหน้าเพิ่นบ่สัตว์
แม่น
หันเพิ่นบ่ให้บ่
ขอเพิ่นนะ
เออ เออดกแท้เลยเนาะ
ไปก็มาเอา ไปเด้อมาค้อนเด้อ
ขอบข้อนี่เด้อ
บ่
ดำนาอยู่
ต้องลงก็ได้
ฮะ
บ่ต้องลงก็ได้ ได้ยินได้ยิน
โอ้เนาะ แดงจะห่วยอยู่อาแสดงว่ากินพวกมันกับกุกต้นนี้บ่
ผมมาเอาตอนนั้นแหละมาเอามือมือวาน
แสดงว่าวันนี้มันชุกแล้วแต่นุ่มเลย ต่อยเอาก็ได้ตัว
ขึ้นมา
ขึ้นเลยบ่ ระวังได้ระวัง เอาตะบุญ เขาอ้ายเพิ่น
เริ่มข้อนี่
มาลอยมาข้อกันเด้อ เอาปวด
บ่บ่เออเนาะ บ่เออกับจังว่า บ่เออจังว่าเพิ่นสิให้จัก มันใจไว้บ่เออ ลงแม่บ่เฮ็ดเนาะ ไหวก็เป็นเด้ เออให้แม่ แต่ว่าแต่ว่าเคยเอาบ่ อันนั้นแนมอยู่หะเราแนมอยู่หะไอ้นุไอ้นุเราแนมอยู่หะ เรื่องบ่ใครอยู่ซั่น เอออยากชุกอะไรแต่นุ่มเว้ย ชุกแล้วแต่มันเป็นข้อบ่หวาน ขึ้นอยู่ระวังทางต่อทางแตนเด้อ ฮะ แตนได้ อ่าเด้อเนาะ เปิดว่าทางแตนมีสองทางไม่ใช่ เนาะพี่น้องเว้ยอ่านี่เนาะดอกหัก ความบานพี่น้องความบานความงาม บัดน้ำเพื่อนน้องปลาบัดอยากกระแดงนะ เขาก็มาเอาพี่ เอ้พี่น้อง มาเอาเดียวกันบ่ โอ้ย เออเอาเมื่อตอนแม่ลูกอ่อนก่อน จมยาอยู่ได้ ชาวบ้านมันช่วยนี้เนาะบ่นะมันบ่ค่อยมี พระเจ้า ก็ง่ายกะ บัก บักเห็ดเตา เออ พอแล้ว นี่แหละบัดยามยามอยากมา ให้ฟังว่ากัน อ๋อเป็นอุ้มเป็นพุ่มครับเลย เนาะเนาะ โดด พ่อหวานพระเจ้าขายนะ นี่ก็จะว่าเราขายยังไงแต่น้องเลย ทำลูก ขายยาทำเมาเนาะ บอกเจ้าบ่เออบ่ เออเอาโลด มาดอกว่าบ่หลายเนาะ เอาตังเอาหลังเจ้าพ่อเลย โอ้ยมาแข่งกันรถ
เอาเอาเอามาเอาในหมากมันหล่นนี่
มีแต่บางดำผลือเนาะ
โน่ย อ่าโถ ตรงนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ลาย แหน่ของข่อยนะเอาอยู่ตารางโดยที่ไม่ได้ขึ้นนะเนาะ อ่าขอบใจหลายๆเด้อ อ่า มาขอมาข้อเพิ่นพี่น้องเลย
แต่ผมหายไปเนาะ
เพิ่นให้บ่ให้แล้วอ่าทำ รักก็ รักน้ำกันนี่แล้วเฮ็ดได้ซะเนาะ ของเจ้าถิ่นพามา
อย่ามาตาหลักตาเห็นนี่
<laughs> เอาโอเคพี่น้องเนาะและเมื่อ กินอยู่เฮือนพุ่นละบาดนี่ กินอยู่เทียงกระนุ่มเราพุ่นละ อ่าโถเนาะเอาใส่หน่อยเข้มหน่อยใส่ลายเข้มลาย ใส่เลย
บ่ใช่เลยบ่เข้มติ
บ่ใส่เลยบ่เข้มโอ้
เกินนักนี่แหละนักอันนั้นแหละ
อือเนาะ
นาเตยนี่ เข้มเนาะเกินนาเตยเนาะ
แม่นอีตานุ่มมักเจียวผงหรือหรือเจียวน้ำ
เดี๋ยวค่อยมักน้ำแล้วก่อน
มักน้ำบ่มักน้ำก็ก้อยน้ำน้ำ อ่าย้อยแองคอยจังน้อยเพอคอยเริ่มห้อนท้องละ แต่ว่ามาข้อนี่ พงใดมันติด จำแล้วมันติด ป้าลำไปนะ โอ้เนาะเอา อ่าข้อสิข้อเวียง <laughs> อ่ากิน อันนี้แล้วเลย เห็ดหัวเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาสองมื้อแล้วตั้งแต่มาเมื่อนั้นพุ่น เพิ่นย่ามันเข้าขี้เมียง นะแต่ก็ทางไอ้หนุ่มเราก็ยังสิเฮ็ดอยู่ดอกยังบ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะ คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ยอ่า บ่ได้อยู่ซื่อๆจักจักคลิปดอกแล้วก็ได้ อืมโอ้
ร้านนี่ไปดำน้ำเขา
วานนี่ได้
ตัดพื้นมัน
แล้วก็มื้อนี้ก็ไปเอาพื้นเนาะ
โจ๊ะว่าไปเอาพื้นแหละ
อ่า
ลักบัวแหละ
เพิ่นแฮงว่าห้วย
ทบมันนี่นะ
แก่พื้นให้รถจักรบ่เป็นหยังบ่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นซื้อมาให้เฮาใช้
เป็นเพิ่นเว้าแล้วทั้ง
อ่าเฮาเฮาบ่มีรถไถคือหมู่แม่นบ่
แม่น
เฮาก็ใช้ใช้มันนั่นแหละแต่บ่แม่นว่าเฮาสิไป เฮ็ดให้มันหักมันเพถึงขนาดนั้นเนาะแนวใดมันซอยแฮงเฮาได้
แม่น
เฮาก็เอามันไป อ่าเฮามีแล้วจอดไว้เทเลอร์อยู่เจ้าของสิแบกหลังคดหลังกองบ่ได้นั่นน่ะ อ่า แต่ก็ มันก็มีอยู่แล้วบางคนก็มีรถทำอ่าเป็นหยังบ่ใช่บางคนก็เอ้าคือบ่ใช่อย่างเพี้ยนๆมันมีอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อ่า แต่ว่าพูดอย่าใช้หลายตัวนี้ก็ได้ใช้หลายยืงท้อง อ่า ที่เก้าเจ๊ได้แต่นุ่มไปแต่กัน อ่ามอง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 ใส่มือเลยก็เจ๊ได้
แจ๊ะละบ่
ว้ายเคยได้แต่วันนี้ไปไปเจ๊กับมาข้อเลยก็ได้เนาะ
ก็เจิมนี่
เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า มื้ออื่นมื้ออื่นได้สิ เข้าไปห้านอ่าขายไม้เพิ่นเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันแล้วมันค่ำมื้ออื่นเลยสิเข้าไปห้านขายไม้แหละ
เออคันคันนั้นน่ะกับพังให้พ้นก็ให้ยันคนตก
เอออ่าบ่แล้วสิเข้าไปถามเบิ่งราคุมราคาแล้วก็สิไล่ให้ ให้พ่อเพิ่นฟังสินะ แล้วก็อ่าสำหรับทั้งสองผัวเมียชุมเจ้าเนาะนี่ก็ทั้งพ่อช้างเพิ่นนี่ก็โอเคอยู่ละว่าเนาะ
โดย
อ่าชาวที่เคยเห็นในบ้านในเมือง แต่ว่า แต่ว่าสาวตาว่าอาโลอันเราเว้าในนั่นซื่อๆเนาะแต่ว่าเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดผ่านมาก็ถือว่าผ่านได้อยู่ แต่ว่าเรื่องช่วงโมเดิร์นนี่เราบ่เคยเฮ็ดอะลี
โดย
อืม
บ่เข้ามากี่ก่อน
เออเขาว่าพี่ก็ได้ฝนตกแหละ เนาะมามามา เนาะหามหามหาม เอาน้องแววตา
อ้าวเข้ากลาง
เขาสิเอ่อหามได้บาดนี่ เนาะ
กล้าได้ขอยันชื่อน้องมวยหามข่อยตอนนะ
ใส่
ขาซี่ปังงางเลย
เออมันก็สิแนวนั้นแหละจังบ่ปก
เออเออ
อึ๊บ นางแมวเอ้ยขอฝ่าขอฝน
ขออย่าคนก็ยากมาเลย
แต่ว่าอยากได้อีกได้เพราะว่ายังหน้าสามให้หนึ่งกระนุ่มเลย ตายข้ามโคกเลย
ดองยังพันได้ไปช่วยใช่ไหมเนาะดองชิแล้วเลย
ไปเลย ไป
นะผลลิ้นเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ไปเบิดบ่หันก็นี่
อุ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
จงแล้วว่าไว้ให้เป็นกับเมือง
เออน้ำข่อยก็มีอยู่ดี
นี่กับมือ
อย่างเช้าวันนี้ก็เอาอีก
เมื่อฝากแม่ไว้ทางบ้านโคกมันอึด
บ่ได้ว่าอึดใจตั้งมันบ่มีกกรถว่าบอลเบิดซะ
อุ้ย
ปิดเด้อนิดปิดเด้อ
บ่ตาเลย
หืม
ตาเลย
เอากินกินกิน ห่อนท้องเลยได้นี่ ยังบ่ทันได้กินห่อนท้องถ่าเลย เนาะ
ชิมก่อนเด้อ
ซีมเบิ่งแต่นมมันคัก
เด้อเมียงพ่อเด้อ
อ่ากินส้มเชาะน้ำเมี่ยงน้ำพาด
เออ
นี่ส้มนี่นะ
สมข้อ
ขอได้ขอถามเลย แบบว่า โอเค แต่ว่าอันเฮาแบบว่าเฮาเว้าใน Google แต่มันมี Siri เพิ่นบอกนี่เฮาอัดคลิปนะมันบ่ผิดกฎเพิ่นบ่
บ่ผิดได้บ่ผิด
โอ้ใครอยู่ซะ
อย่างฉันก็บ่ถามทางสาวสิริตัวไปเขาดอนเขาป่าแล้วเนาะ อือน้ำลายทางหลังนะมาได้มิ
บ่กินอยู่หักอย่าลูกทาย
เรากินบ่ได้บ่จ๊ะ นี่เพิ่นได้กินมักอันนี้แผลได้ลูก
หลาย
โอ้เจ้า
แผล
เจ้าป้อนนม อืม
บ่ตาจะว่าแม่นบ่กินแฝดได้แฝด
บ่แม่นคู่กันแฝดซื่อ
โอ้ยสามีเราให้เที่ยวกินแต่มะกล้วยแฝดตะกี้นะ
เนาะ
คู่แฝดซื่อดอกแฝด
บ่ขอพี่น้องเอ้ยแฝดก็อย่าติดกันก็พอ เนาะ
แต่ว่าเจ้าเห็นนะบ่สามีเพิ่นคลอดลูกความได้ยากขนาดผู้เดียวก็แฝดนี่สิบ่ใจขาดก่อนซะบ่เนาะ
ผู้ใดยากเลย
ผู้เดียวก็เพื่อสิออกเว้ย
ว่าแต่ว่าถามสามีสาวต้าอยู่ใกล้ๆนี่เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าความยากแต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้บางคนก็ง่ายแน่
แม่น บางคนก็ได้ง่ายเท่าแม่นี่ อ่าว่าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะบ่ทันได้ อึบเบ่งทางพ่อพึกชับนะนั่งกินข้าวอยู่ดีๆเจ็บท้องเด้เราเนาะ
โอ้ย อืม
บ่ายแต่พาเข้า
เป็นง่ายเลย
แม่ แม่โอ้ยไวเลย
เสร็จแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะกินสมข้อมกัน
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เมียง
เออกินสมไม่เอิ้นเมีย
เออชม
มาใส่กินหมักแฝดก่อนบางที่
ที่ได้อีกคนหนึ่งบ่
อ่า ลูกใหญ่ไว้เด้
ไอ้คนหนึ่ง
อืม อืม
พอเลยค่อย คนเดียวนี่จะยังหายห้อง
เดี๋ยวหน่อยมาอื่นได้มาก็ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยได้มันบ่ออก
อืม อืม
ยากเลย
อืม
นั่นน่ะหูกอนึงกันไงน่ะ
อื่นได้ไหมพ่อ
บ้าน
เด็ก
บ่บ่
เฮา
น้อยเนาะ
ได้ฮู้คอลำใส่เฮาทางออก
อืม
อ่า
เออมันออกยาก
หมากแง้วนี่โหดกว่าหมากข้อ หมากแง้วนี่ฝืดได้ในมัน
แล้วก็บาดคอจะเลย
มีน้ำตาลบ่ตอนนั้น
<laughs> มีการบ่ ว่ามีบ่
เนาะผักเว้น
อื่นยาอื่นไม่ได้อื่นได้คอรัดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่น้ำตาลมันก็ว่ามันก็บ่แม่นส้มแล้ว
บ่ข่อยใส่แกน
มันจะเข้ากันแน่
ข่อยมักมันนี่ได้
มาสมหวานเนาะ
ช่วงนี้ว่าหวาน
ว่าแต่เจียวหยังก็มีแต่ใส่สมเลยใส่น้ำตาลได้เฮานะ
อ่า
กินกับน้ำตาลเฮาก็แซ่บ
แม่มันมันมันคักเนาะ
ข่อยบ่มักก่อน ขนาดตำบักหุ่งตำมันเขาใส่น้ำตาลข่อยบ่กิน
เออเชื่อจะจะบ่เป็นเบาหวานได้
เออหนักเลย
มันมันบ่เข้ากันจังได๋มันหวานน้ำตาลนั่น
อืม
กินกะ
มันตัดกันเนาะ
มันตัดเดียว มันบ่ถอยเผ็ด
มีแต่ว่ามื้ออื่นเจ้าจะไปทางใดมื้ออื่น บ่ไปทางใดบ่
บ่ใช่เขาก็อยู่เรือนเนาะ
บ่
โอ้โหอยู่เพื่อนจะมือ ห่วยหอนท้องวูแล้วบัดนี้
หลาย
ตั้งแต่ฮู้จักกับ YouTube มาว่าอยู่
บัดเป็น บัด บัดเป็นเวียกเป็นงาน หมู่แบบเอื้อน้องสิบ่ให้บ่ไปเลย
มันก็หยุดเนาะค่ะมันมีเวียกจะเป็นไงขออนุญาตเด้อพี่น้องเลย
บางเทื่อนะ คือคอยเว้านะ มีเวลาอยู่แล้วเมียนี่ไล่รถ เมื่อนี่ลางเทื่อนี่ลางมือเมื่อเจ็ดโมง
อืม
ลางมือนี่มื้อแปดโมงลางมือมื้อหกโมง กินข้าวอาบน้ำลางเทื่อนั่งตัดคลิปอยู่นอก มีเวลาอยู่แล้วเมียนี่บ่ายเขาบ่นอนเท่านั้นพี่น้องเนาะเท่านั้น
แห่งดีแห่งดี แบบเบาเตียงเบานี่แห่งนักเนาะ
แหงนักลางเทื่อบ่ายโมง
ไปนี่ แม่น
ยังได้นอนแล้วนะ
เห็นอยู่เพิ่น
เมียจะรับ
อืม
เพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้านั่นเว้านี่
เพื่อละมือหอเทือน
อ่า
เพิ่นก็เบิ่งมองแล้วเพิ่นก็เว้า
เมียจนรับไว้เพื่อละมือหอเทือนนะ
มัน
เดี๋ยว
เฮ็ด YouTube มาจนบ่จักคำว่านอนเว้น
เป็นว่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองเสียว่ะ
บ่มีเวลานอนมีแต่ไปก็ไป
คืนก็นอนดึก
นอนเดึกอีก
ไม่ได้เจ้าของ
แล้วแบบนี้
น้องแววตาไปน้ำมือจะบิด หน้าเรื่องไป
หน้าเรืองหน้าชีพไปดิ
อืม
ขี่ขี่รถจักรไงเนี่ยตอนนั้น
อืม
บางเทื่อไปมื้อหนึงมื้อหนึงหยุดบ่สบาย
<laughs> มันสบายเรื่อยๆ
เป็นไข้เด้มัน
มัน
ตอนนั้น
ยังบ่ชิน
ยังมันยังบ่ลืม
เออไข่แตกตลอดเลย
ยังบ่ลึก
มันลืมก็แล้วดอก
แล้วบาดนี้เพิ่น หากำลังกินชิ้นแน่ละไปกันนอนบาดนี้
เอ้ย
โอ้ยเนาะ
หัวตาว่าน้ำหมวกวิ่งออกมารับปุย
บ่าวเวียดกับเพิ่นนี่สนุกแน่นอน
หัวตาขับรถ
โย่ กูแนว บ้านคำนั้นเจ้านอนกับไผขับบ้าน
อันแรกว่าคอยรถเป็นกาดขับรถให้เพิ่น โอ้ยว่า
เขาพูดคิดรถจักรกะบันไดกะพออีกตัวรถ ตุ่มตุ่มอยู่แล้วหมวกกันน็อกตามกัน
แต่ก็เมื่อยนะ ตื่นเช้ามา
ก็รถจักรคือเนาะเปลี่ยนกันครับอันนี้รถใหญ่มันผู้บ่เป็นก็บ่เป็น
ตื่นเช้ามาไปมาไปคือข่อยเว้าแล้วเมื่อฮอดปุ๊บนี่ก็ อ่าตัดคลิปตัดหยังลังเทื่อบัดเพื่อสิบ้ายเขาบนนมบนนอนช่วงนี้มีลูกน้อยบัดเมื่อกะแล่นเอาลูกเอาหยัง
เดี๋ยวไปนุ่ม
เทื่อนะแทบสิบ่ได้เว้ากันครับ
ไปกันนี่เขากับกี่ตัวนี่ตัวหน้าเจ้าของไง
กับเมีย อืม
อืม
ตัวบอต้า คือตรงไหม เดี๋ยวมือนี่มาเนาะ
เมื่อกี้อวบอวบจ้อยไว้
ดำหน้า
นั่นบ่
เอาลูกน้อยแน่บัดนี้หลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
แสดงว่าช่วงอวบปีปีที่ก่อนนี่มันไม่ได้ขึ้นมาเนาะ ยังบูจักกับเจ้า
แม่น มาก็ลืมกันปีนี้แล้วฮะฮู้กัน
เบิ่งหน้าก็ซีดเชียวเห็นบ่เหลืองเรือไป
อืม ไม่เท่าจนท่วงเลย กินข้าวหลายๆด้วยเราอ่ะ
เฮ็ดเวียกหลายเด้ คาบาเล่ามื้อใดเล่าบ่มาถ่ายคลิปทางนอกกะเฮ็ดเวียกเฮือนอยู่เฮือนก็ถือว่าเวียกนั่นเวียกนี่ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะ
มันแมนบ่ได้ออกไปข้างนอกกับแมนมีเวียกพี่น้องเนาะ
เขามีเวียกเมียนมา
อ่า
ทางบ่ตาครับ
เว้าเลย ถ้าคือ พอเฒ่าไม่เฒ่าบ่ใจดีแน่นะ
ไปพักผ่อน
พิษกันนะ
แม่น
อ้าวอันนี้นะแบบบ่ได้อยู่น้ำเพื่อนเด้เวียกบ้านการเมืองเฮาบ่ได้ฮู้หยังนะ
เพิ่นถือว่าเพิ่น ถือว่าเพิ่น เพิ่นดีเติบเพิ่น
เอาอะไรว่าอยู่ซ้ำบ่เฒ่าไม่เฒ่าบ่ดีนี่
ถ้าบ่มีความเข้าใจกันก็
แม่นเอาเหาะเลยนะ
นี่เด้
เอ้าตื่นมาลูกเคยมีแต่ไปครับมาลูกเคยมีแต่ไปครับมาจังเห็นหน้า
แม่น
อ่าใช่กะบางที่ก็ได้แน่บ่ได้แน่อันนี้ยอมรับบ่ได้ อ่าแต่ว่าใครแน่เพิ่นเข้าใจ เพิ่นอ่า ก็ฮู้ว่าเออเนาะเวียกเฮาสินะ
เรื่องของเขา
ใครแบบนี้ใช้กันแบบนี้เป็นยังมันก็ง่ายมันได้
คือจุมเจ้าเห็นเนี่ย มาก็มาใช่ไหมเนี่ย
บ่ตาบ่ได้มีเวลานอนพอปานใด
<laughs> ลูกตื่นแต่เช้าโมงกู
บางเทื่อ ลูกพาตื่นบ่ายสองบ่ายสาม ไปตีสองตีสาม
และประมาณห้าหกเดือนเพื่อนน้องบ่นุ่มเนาะที่สบายบ่
ข่อยยังสบายอยู่ข่อยน่ะเมื่อยก็ยังว่าเมื่อยซำนึงซำบ่ตานี่เมื่อยคูณสี่คูณห้าคูณสิบข่อยเลย
ก็ก็หิวนอนกันแหละ
เจ้านี่ก็
ใบชิวเอาลูกอ่ะใบชิวเอาหัก
โอบอยู่ช่วง
หักแต่นั่งจอบเบิ่งเพิ่นแบบ
อ่านางซ้อมคือเก่าแม่นบ่
จอบเบิ่งเพิ่นเด้
ลูกแหะแบบซ้อมเบิ่งเนาะ
จอบเบิ่งกันก่อนแม่เพิ่นสิลูกเอาบ่ลืมได กับแม่เพิ่นบ่ลูกแล้วแม่นไปบัด
ขนาดข่อยผู้บ่มีลูกมีหยังยังบ่ได้เวียกเฮ็ดเวียกหนักอยู่ยังว่าเมื่อยเลย เสือแน่ว่าซุมเพิ่นผู้มีลูกน้อยข่อยกระตา
แต่ว่าผู้เอาลูกอยู่เฮือนก็
เวียกหนักเวียกหนา
จะได้เมื่อยกันนะ
อืม
เอาลูกไว้รับไว้นอน
แม่น
บางนี่จะอยากให้เต้นให้ด้องให้อุ้มให้โจมอยู่
มือผัวบ่อยู่มือใดผัวมือดำนาหาอาย
คือลูกคอย
เมื่อยผู้เดียว
เอาเมื่อยใด
ทั้งเมื่อยทั้งเหงาไว้เนาะ
แม่น
น่ากลัวเลย
อยู่ผู้เดียวก็ลูก
<laughs>
<laughs>
คือลูกคอยนี่เพื่อ กระซิกยักอยู่ก็หายังให้เพื่อ
บ่ได้บ่ได้อันนี้เข้าใจอยู่ผู้เอาลูกนี่ก็
เดี๋ยวนี้
บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเมื่อยคือกัน
โอ้ยสุดๆแหละ
แบบว่ามีแต่อยากมีแต่ให้เดี๋ยว
ปวดแขนอีก
อยากนอนก็ให้จนว่าโอ้
ให้แล้วเริ่มเห็นแล้วเด้ แต่ว่าเจ้าลังเทื่อนี่เฮากันผ่านแบบนึงเพิ่นเลือกแบบมันก็เริ่มจะเห็นแล้วพอสิเข้าสามเดือนนะ
บัดบัดเห็นก็เห็นบัดเห็นก็เห็นเจอก็เวลาว่าหยังเจอก็หัวก็
อ่า
บัดเพิ่นเห็น
เมื่อเดือนนี้ปุ๊บก็สองเดือนเต็มแล้วก็นับเริ่มสามแล้วบัด
ตามแล้วก็เริ่มแจ้งเขาแจ้งเขาแล้วเนาะ
จะไม่นุ่งแล้วแบบ
เฮ้ย
เวลาก็อ่ะโก้ยบาด
เพราะว่าเปิดดอกไผ่ตับนี่ขยิบเลยแบบ
บ่ได้นี่คำว่าเปิดก็แบบนี้เราได้ทำแบบว่าเขาน่ะไผน่ะใส่ก็
อืม บ่ยันดอกไผ่นี่บ่แห้งมันไฟฟ้า ยันหุงแห้ง
คือว่าแบบเขาเปิดจับนั่นก็ นั่นเราได้ ยุบเราได้เพิ่น
อ่า
มันนี่สิเห็นไว้อยู่ยะ นี่ไว้เด้
ตกใจถ้าเพิ่นมีเพียงตกก็ตื่น
เทื่อก็
ตกใจแข็งสั่นให้โกะเขาเลยบ่
เออหวานเนี่ยโอ้ยจักหน่อไม้จนหมดแล้วหวานให้จัง
เมื่อวานแล้วแม่ปล่อยเพิ่นให้ ให้อันนั้น
โอ้
แม่นกำมือแน่นติ้งเลย
ไงว่า
ตาลูกเจ้าของ
ยามเคยแต่ว่า
ฮะบาดนี้ตัดภาพมานี่จังไดอูพาอูพามาไหวแล้ว
เพชรเพชรปากจนแวพี่น้องไง
หอนท้องแล้ว
ทอนทองพร้อม แซ่บพี่น้อง
แซ่บปากแต่ลำบาก เนาะอ่า
คอยจะมาให้แม่คอยแม่คอยย่องเลยเนี่ย
ย่องเลย
ของมักไง
แล้วบัดยามมาเที่ยวของน้ำดูมึงไงแหละไปจัน
ย่องก็ย่องคอยแหละคอย
อยากว่า
เพราะ
นั่น
อืม
มันยังน้ำกระติกนะ
วุ้น
น้ำเย็น
โอ้อ่าวุ้นว่าฉันมาแปลกแนวอยู่ได้มั้ยเนาะ
มีวุ่นมีวิ่นเล็ก
โอ
วุ่น้ได้แบบนี้
ยเนาะ
มายังอันนี้บ่แม่ค้า
นะเด้ ขัวมี
นี่นี่นี่เส้นเส้นดำๆนี่บ่แม่ค้า
โอ้ย
อืม
มันหล่น
อืม
อ่านใคร
บ่ได้ได้เนาะ
หล่นจนนี่นี่แหละ
โอ้วุ้นเพิ่นว่า
อายุทั้งถึง
เอาเอาเอาอาซอยวุ้นแหละเพราะว่ากินเผ็ดเด้เนาะ
รุ่นกะ ลงไปมัน
ไหนเนาะ
บ่ได้
ใช้ขายเนี่ยได้อันนี้เบิ่ง
หาพัน
โอ้จอกหนึ่งห้าพัน
แมน
ใช่ใช่
เข้มข้นได้อ่ะ
เข้มโอ้
เข้มข้น
เนาะ
มันอร่อยฮะนะ
บอกเดี๋ยวว่าเข้มข้นนะ
แซ่บแซ่บแซ่บฮะนะ
จำเข้มข้นแล้วบ่ไหวเนาะ
เอาเท่าไหร่
อ่าเอาคู่กันนี่นะ
ชิมมังกรว่านี่เจ้ากัน
อ่าเอาชิมชิมเบิ่งก่อนฉันน้องแววตา
มันแซ่บเลย ชื่ออะไรนี่
เนาะ
นี่บ่
อ่าชิมมึงรสเดี๋ยวค่อยเอานี่ก็ได้
สอง บ่เบียดไม่ได้มาบ่
มาเวียดอ่าผักดำนา
สาม
อ่า บุญของข้าวบ่
แมน
โอ้ เฮ็ดเฮ็ด
สี่หากระเซ่พันได้เย็นค่ะซ้ำ
เฮ็ดเองเลยบ่นี่
เฮ็ดเป็นเบิดคนนี่สร้างเป็นเนาะ
สอง สี่คนหวะ
สี่คน
เอาไปเสียบเอาหาจอกบ่ได้เลยเนาะ
เออแต่ว่ามันอันนี้เจ้ายังให้หาก็หาเฮ็ดได้ฉัน
ยืมเลยเนาะ
หรือว่าจะเอามีก็เอาเนาะ
เอามีบ่ เอามีเนาะ
อ่าเอามีถุงหนึ่งก็เอา ได้ฉัน
ถุงหนึ่งก็ ถุงหนึ่งผัดขี้เว้ย
อ่าถุงหนึ่งบุตรขี้บัดนี้
เอาสามสิบป่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ป่ะ
เท่า เท่าไรอันนี้ชาวพันบ่จะหาพันบ่
ฮะ
อันนี้เท่าไรเถอะอันนี้
อันนี้สามพัน
เออชาว
เอามีสองป่ะ
อันนั้นนั่นก็ได้ฉันเฮ็ดได้ฉันเนาะอ่า
ให้ได้สามพันไหซอย
เจอขลมไม่ค่าเลยไปโอเวนค่อย เออเจ้า
เสียบลายมาจ้ะ
เฮ้ยเนาะ
ขอบใจ
แซ่บบ่ หาจำแซ่บหลายแล้วใครแน่เนาะ มือมือหน้ามือมือหน้าสิติดหนี่ไม่ค่าลองเบิ่งก่อน
ติดติดมานี่ก็ได้
เเนาะ
บ่ซื้อไปตอนน้องตอน
ข้าก็ย่านเป็นนี่
แต่ว่าติดหนี้บัดแห่งแห่งญาติอ่า
หนุ่มบ่ผัวมี
มื้อนี้
แปลนบ่อยู่แถวนี้เนาะเออ
โจ้ก่อนมื้อนี้ กระเป๋าเป
ก็ย่านได้
กระเป๋าเป
กับแฟนแฟนทิ้งบ่ทิ้งติ
อ่า
อ่าขอบใจหลายๆ
โดยโดยอ่ะขอบใจคือกัน
โชคหมานร่ำรวย
โดยขยันเจ้าเนาะโอ้ยว้าวอยู่ได้โอ้ยมึงแน่ลาวนะวะ
มาคำโพด อยู่หันบ่มีคนต้มหมา
บ่ดอกเนาะเห็นเมื่อบ่แล้ว
น่าจะเมื่อบ่ได้จะมาคำเลยแต่จุ่มข่อยกำลังสิอวยหลังเมื่อได้นี่
มาคำ อืมโชคดี
โดย
พ่อครับ
นั่นแหละขอบใจหลายๆ
เอาตะนุ่มกินได้ไหมตะนุ่ม
ขอบใจหลายไปไปก็
โดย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 เอาเอามันคำแล้วพ่ออ่า
มันคำเลยเชียวเป้าไปขายก่อน
ไปหาขายเนาะ เอาเอาเอาตะนุ่มวุ่นวุ่นวินวินนี่มากินเอาได้เนาะ
หมดเรียบร้อย
เด้เอา
ลองก่อนบ่เคยกินจักเทื่อเด้อ
ถือเอาเลยสุดยอดเลย
ยอดเลยมันบอกเอาใส่เอาอีกใส่
ซิมซิมบ่ตาว่าสิแก้ให้ไหม
เออเออแกะให้แน่ใส่เนาะ เออ
บ่มีขี้แมวติ
เนาะเอ็นเมียบ่
อย่าบอกได้
บ่เตียงแล้วว่า
ห่วยกำลังกินไปกันนี่
อ่า
อ่ะ
<laughs> สิว่าอยู่ว่า
เดี๋ยวสิมาลงคอนี่
บ่นี่ใครอยู่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเด้ ฮะ
หลายเต็มกระตา
อะไรคอยว่าเจ้า
ป้าก็เออข้อยก็ลืมสังเกตได้ได้ คิดว่ากระตอกกระติกเฮาเนาะฉันน่ะบ่แห้งคือนี่
เดี๋ยวนะไว้ใส่น้ำมาเห็นมันแตกอยู่
อ่า
บ่แม่นเนาะ
เนาะ อ่าเอาเลยเอาเลยตัวนี้ว่าได้ชาต้าแล้วบ่ได้กินตีแบบสิ
ตากินบ่
เราบ่กินดอก
กินได้บ่
มันนะ
ว้ายเนาะ
โอ้ยเสียดายเด้
มามาเอาจับจับให้นี่เอาบัตรหนึง มันเป็นอะไรคือว่าแซ่บๆแท้ช้ำแซ่บแบบ มื้อหน้าสิช่วยบ่แซ่บแล้วทำนี้บ่
มื้อนี้โจ้ก่อนบ่
อือหือ อือหือ อือหือ
ยังกินบ่เบิดยังเว้าบ่ได้
อืม
อร่อยเฉย
อืม โอ้ยเสียอย่างเดียว เบิดไว้
เนาะ
อืม อ่า แต่ว่า
อันนี้
อืมหาอยู่เนาะจำแช่ให้มันโดนๆเนาะ
ดีเกลือ
แม่นบ่แข็ง
นี่
อืมเอาแม่เอาแม่นี่เอาพอละบ่มักปานใดหวานหวาน
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
แต่ก็เฮ็ดเป็นนะ อันนี้อันนี้บาต้าเฮ็ดเป็นได้นี่ อันนี้อันนี้อันนี้บ่ได้ขี้หมูเลยตัวนี้
ไปเจ้ากล่องเมื่อใส่นั่นก็ใส่เจียวพริกไว้ไปให้ไปหน้า
บ่ เนาะบ่ได้เฮ็ดมาโชว์สีมือเนาะ เพราะว่า มันมันมีผงมันเด้ มันมีผงวุ้น อ่าต้มน้ำ
รุ่นแม่เจ้ากินเหล้าเจ้าสั่งเจ้ากองมาเด้อ
มักสีเขียวกับสีอ่าใบเตยใบหยัง
เมียนอันใส่
นี่ใบเตยใช่โอ้ยคักปันหยัง
อยู่ในกิน
จังได๋สิไปเฮือนน้องป่าบ่
แม่น
เอาเอาซะเนาะเอาสบายดีก่อน
สบายดีไปเบิ่งเพิ่นปลูกต้นไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะ
โดยเนาะ แม่นแม่นแล้วก็
ยังบ่แล้ววะ
เพิ่นน่าสิแล้วแล้วมั้ง
เออเนาะไปเบิ่งแต่ว่านี่กับพุ่นแหละ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งไม้เบิ่งหยังแล้วลำลำเบิ่งอยู่เพราะว่าเพื่อนนี่จังได้จังไดกว้างห้อมมันก็ซ้ำกันเลยกับเพื่อนน้องป่านะมันอันเดียวกันรถเรื่องไม้นะ
บ่ บ่บ่ตาเขาลงน้ำกันบ่
เออแต่ว่าข่อยเบิดเพื่อถ่ายคลิปอยู่นี่อีก
เออ
ยังสิถ่ายคลิปต่อหัวอยู่ ต่อกระซำบ่ถ่ายคลิปบัตร เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นอีก เนาะ บัดว่าบ่เฮ็ดอีกแล้วในคลิปนี่ อ่า เอาแต่มีแต่นั้นแล้ว ตาต้าเจ้ากินไม่ได้บ่อันบุญนี่ เอออันนี้ได้จะเอานี่นะขัวมีขัวหยังเจ้านี่ก็กินแล้วนะ
แต่ตา
อืม
อ่ะ
เอารถเนาะกินรถ ไม่ค่าก็มาบัดใดก็
กินได้บัดนี้
แถมบวงครับ
ติดคารมแล้วเหรอเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ามีแต่ว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไปเอามาข้อแล้วก็มาสู้กันกิน <laughs> อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
มันงามแต่ตี
โอ้ยเอาสบายดีสบายดีบัดนี้เนาะบ๊ายบาย
งามโพด